ที่แบบทำเคยทำงานที่ประเทศลาวแล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทยอะนะคือแบบมันต่างกันมาก
เอาแบบนี้สิบ่ลืมบ้านเจ้าของบ่
ลืมเหรอบ่ลืมได้บ้านเจ้าของแต่ว่า
ขี้กระเดือนก็สิหลุดมาหลุดมา
สิบ่ไปมี
เอ้า
หมุนดินมา
จั่งใด
เหรอ
เชื่อบ่
คือบ่มี
บ่เชื่อ
ถ้าถ้าข้างล่างไปไปนี่ฮะบ่แน่เนาะถ้าข้างล่างไปเนี่ยบ่แน่ แต่ว่าชั้นใต้ดินนะเนี่ย เขาโก้บ่แล้วน่าจะบ่มีขี้กระเดือนดอก
นะหามดตัวหนึ่งยังบ่มีหา หาแบบขยะก็ยังบ่มี
แน่ใจ เดี๋ยวรออีกประมาณสักหานาทีขี้กระเดือนก็สิมุดมา
อ๋อ นั่นไงขี้กระเดือน
เนี่ยบ่เสือมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ขี้กระเดือน
โอ้ยขี้กระเดือนเหรอ แต่คนคนคนก็อยู่ในนั้นวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาที่การเดินทางนะครับของบ่าวโบ้นะครับโอ้อันนี้คือบันไดเลื่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่ชั้นใต้ดิน สถานีสามย่านพี่น้องเลยนะจากชั้นหนึ่งนะฮะมาอีกชั้นหนึ่งคุณนะเอ้ยน้องนุ่นวันนี้พี่ถ่ายคลิปนะ
เอ้า
เอาสวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบันไดเลื่อนเป็นยังไง
ยาวเฮงยาวแบบอุ้ยบอกแบบว่าก็ยังให้พ่อพ่อมาเห็นอันนี้คือพ่ออะแบบถ่ายรูปเพิ่นนี่ตอนตอนนี้เพิ่นได้โทรศัพท์แล้วได้เพิ่นสิถ่ายรูปเพิ่นมาเพิ่นก็ถ่ายรูปนั่นนี่เลย
โอ้ยให้พ่อเห็นอีกแล้ว
อยากให้พ่อมาเห็นเลย
บอกพ่อเนี่ยว่าลูกอยู่ใต้ดินแล้วตอนนี้
พ่อ เออพ่อเอ้ยลูกอยู่ใต้ดินแล้วเด้ออยากให้แบบมาขึ้นมาได้เลื่อนครั้งแรกอะนะ
วันนี้จะเดินทางกับน้องนุ่นนะฮะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะฮะเพื่อจะไปสถานีชะนามชัย เป้าหมายของพวกเราจะไปเที่ยวเนี่ยนะ
ไปที่วัดอรุณแต่ว่าแบบนั้นยังแบบยังไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าอะ
ทันสิพระอรุณมันก็อยู่ที่เดิมอะ
แต่เราจะใส่ชุดไทยไง
ไม่ใส่ชุดไทยอะเออ
เอ้าอะไรเนี่ยใครเนี่ย
สบายดีทุกคนสบายดี
ทำไมวันนี้ดู ผอมผอมๆไปนะ สู้ๆไปนะ
จริงเหรอ เหมือนเดิมปะ
ลดน้ำตาล
ฮะ
งดน้ำตาลอยู่
ลดน้ำตาล
ใช่
อ๋อ
เอาแบบแห้งๆอะ
เพราะว่า อ้วน ตอนนั้นอ้วน
อ้าววันนี้เราจะมารีวิว รีวิว
รีวิวอะไร
รีวิวชั้นใต้ดิน
อืมตอนนี้เราจะพาน้องนุ่นนะฮะ
ของประเทศไทย
มาเบิงขี่กระเดือน
กระเดือนบ่มีกระ
หึ
ฮะ
เดือนมาตั้งไหนบัดนี้
พาน้องนุ่นมาเบิงขี้กระเดือน
ขี้กระเดือนสิไปมีขยะ ขยะก็ยังบ่มีน่ะอายหาเว้า
มีบ่
เอ้ยเดี๋ยวก็ขี้กระเดือนก็สิหลุดมาหลุดมา
สิบ่ไปมี
เอ้า
หมุนดินมา
จั่งใด
เหรอ
เชื่อบ่
คือบ่มี
บ่เชื่อ
ถ้าถ้าข้างล่างไปไปนี่ฮะบ่แน่เนาะถ้าข้างล่างไปเนี่ยบ่แน่ แต่ว่าชั้นใต้ดินนะเนี่ย เขาโก้บ่แล้วน่าจะบ่มีขี้กระเดือนดอก
นะหามดตัวหนึ่งยังบ่มีหา หาแบบขยะก็ยังบ่มี
แน่ใจ เดี๋ยวรออีกประมาณสักหาที่ขี่กระเดือนก็สิมุดมา
อ๋อ นั่นไงขี้กระเดือน
อ๋อ
เออ
รถไฟนั่นเหรอ
รถไฟ เบิ่งขี้เบิ่งขี้กระเดือน
เอามันลุดดินมา
เออว่ะเนาะก็
ลุดดินมาคือจังขี่กระเดือน นี่เราจะไปที่สถานีสนามชัยกันเด้อพี่น้องในห้างมื้อนี้ก็ถือว่ามารีวิวรีวิวรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองไทย
จากสามย่านไปสนามไซดูเนี้ยจะกี่
รถไฟฟ้าใต้ดิน
หนึ่งสองสามสี่สี่สถานีก็จะทันไหมวะ
พ่อเจ้าพ่อพ่อเจ้าเคยขี่รถไฟฟ้าแล้ว
ป๊าดประเทศไทยยังน่าจะยังไม่เคยมั้ง
ไผ
เคย
พอดิพ่อใหญ่ดิ
ใช่พ่อหนูเคยมาที่ไทยนะ แต่ว่าอาจจะบ่เคยบ่น่าจะบ่เคยนั่งเนาะ
คือจังบ่พาเพิ่นมานั่งแหน่
อยากพามาอยู่แต่รอเก็บเงินกว่านี้ก่อน
โอ
โด้ยรอเก็บเงินมาอันนี้ก่อนยังตอนนี้ยังพามาบ่ได้
มานี่เบิ่งสภาพพ่อพ่อหนูเสือจะแบบนี้
เอาพอมันก็จะเซลฟี่บ่
เออประมาณนั้นแหละบ่เคยเห็นจังเทื่อไงโอ้อยากเห็น
เพิ่นคือสิอยากมาเนาะ
อยากมาเพิ่นก็จ่มอยู่เดะว้าสิไปไปเฮ็ดงานประเทศไทยเบิ่งสิไปเที่ยวประเทศไทยเบิ่งว่าซั่น
เนาะ
เอออยากมาอยากมาให้พ่อ
อืม
อืมอยากมาเที่ยวเดี๋ยวเก็บเงินก่อน
คือตอนนี้เราสิมุดดิน จากอีกจุดหนึ่งไปโผล่อีกจุดหนึ่งเด้น้องนนท์
แล้วจากอีกจุดหนึ่งไปโผล่อีกจุดหนึ่ง่
แม นเคยเห็นแต่ในหนังวรรณคดี
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมีวิชามุดดิน
แม่นโอ้แต่อยู่ประเทศลาวอะเห็นรางรถไฟซื่อๆนี่ก็ถ่ายเอาหัวปักหัวปั๊มแบบบ่เคยเห็นตัวมันซื่อก็แบบถ่ายเอาแถวว่า แต่ว่า
ถ่ายอิหยังนะ
เอ้าตถ่ายถ่ายรางรถไฟ
ถ่ายรางรถไฟ
มีด้วย มีรางรถไฟด้วยเหรอ
ประเทศลาวมีมี
อ๋อรถไฟแอนดินใช่ไหมความเร็วสูงนะบ่
จักรถไฟอิหยังบุประมาณนั้นแหละมั้ง
อ้าวบ่บ่รู้
อันนี้แหละที่เพิ่นมักบอกกันว่ารถไฟความเร็วสูง อยากให้ทำความเข้าใจใหม่บ้านเรานั่นบ่แม่นรถไฟความเร็วสูงเด้น้อง
เอ้ามันเป็นรถไฟหยังบ้านเรา
ก็เป็นรถไฟธรรมดานั่นแหละ รถไฟความเร็วแต่ไม่ใช่ความเร็วสูง
อ๋อ แต่ว่าอันนี้อะความเร็วสูง
ไทยยังบ่มี
อ๋อไทยยังบ่มีบ่
ยังบ่มีรถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงต้อง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
โอ้น่าคือสิแบบจิ้วไปเลย
แม่นคือจั่งญี่ปุ่นน่ะ
ป๊าดโต
บ้านเราสิความเร็วสูงจั่งใดอีกสถานีหนึ่งก็หยุด อีกสถานีหนึ่งก็หยุด มันสิเร็วสูงจั่งใด
เออ เออ มันก็จริงนะ ก็จริงนะ
เอารอท่ารอท่าขี่กระเดือนมา
โอ้
มาแล้วเด้
ไปเดิน ไปเดินกับเขา คิดว่าเสาไฟฟ้า
มาแล้วเด้ขี่กระเดือนน้องนุ่นเนี่ยบ่เชื่อมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ขี่กระเดือน
มันเด่นซะเหลือเกิน โอ้ยขี้กระเดือนเหรอ แต่คนคนคนคืออยู่ในนั้นวะ
ไป เข้ามาในรถไฟห้ามใส่เสียงดังเด้อน้องเด้อ
โอเค โอเค
ไปเดี๋ยวไปพอกันตอนที่เราขึ้นจากชั้นใต้ดินเนาะน้องเนาะ
ไป
ไป นั่น
วงก็เล่น
วงกะเล่น
อยู่ในอยู่ในใต้ดินกับขี้กระเดือนนั่นตัว
บ่แม่น
ใช่กะวงกะเล่นอยู่เทิงๆไง
เหรอ อืม
จากจุดนี้มีหยังสิพาไปเบิ่งโอ้แต่ว่าต้องรีบนี่เขาต้องเร่งเขาต้องเร่งเดี๋ยวพักครับก่อนเนาะไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ฝั่งนี้หนู
ขวา
เออจากอีกจุดหนึ่งน้องนุ่นจะได้เห็นสิ่งที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจอลังการเหลือหลายเดี๋ยวบางนายแล้วน้องนุ่น
มามาแรกๆคิดว่าเป็นวัดเด้
ฮะ
คิดว่าเป็นวัดเด้นี่
คิดว่าเป็นวัด
คือวัดแหม
เอ้า
อาลี
ตลอดชีวิตของพวกเขาก็ถือว่าเห็นประติมากรรมแบบนี้ก็อยู่ในวัดเดศิลปะแบบนี้น้องนุ่นเอ้ย
สร้างแบบ แค่มาเห็นจุดนี้ก็แบบอลังการแล้วนะ
งามบ่
งามงามบอกเลยว่างามแฮงแบบคือวัดแบบคือแบบเพิ่นสร้างอยู่ในราชวังอิหยังจั่งซี้นะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นราชวังเนี่ยจำลองจากท้องพระโรง
งาม ตรงนี้เหรอ
อืม
โอ้โฮ
ที่เราเห็นก็จะเป็นกำแพงวังนั่นน่ะ
อ๋อบ่แปลกขนาดนี้ก็คือเสาว่างเนาะแบบคือเดะ
ปะ เป็นท้องพระโรงวันนี้พาน้องนุ่นสาวลาวกับแตงอ่อนสาวลาวเนี่ยเดินทางจะเป้าหมายของเขาจะไป วัดอรุณกันนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าแอบย้านบ่ทันอยู่
ฮะ
แอบย้านบ่ทันอยู่
ทางนุ่นเนี่ยคือที่ชินเนี่ยเนาะในการใส่รถไฟฟ้าเนี่ย
ชินชินแล้วแต่ว่าแบบถ้าให้หลงก็หลงคือกันเดะ
หลงอยู่บ่
หลงอยู่
ปะฝั่งซ้าย ทางนู่นประเทศไทยเนี่ยสะดวกสบายปะ
ป๊าดเวสิว่าสะดวกสบายแรงแรงน้องนุ่นมามาอยู่ประเทศไทยบอกเลยว่าอิสระมากตอนไป
โอ้โห
แม่นต่างจากอยู่ประเทศลาวมากเลยหมู่อันนี้บ่ได้เปรียบเทียบเด้อนี่แบบบ่ได้เปรียบเทียบแต่ว่าแบบจากใจเลยนะแบบจากใจจากจากที่แบบทำเคยทำงานที่ประเทศลาวแล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทยอะนะคือแบบมันต่างกันมาก
เอา เอาแบบนี้สิบ่ลืมบ้านเจ้าของบ่
ลืมเหรอบ่ลืมได้บ้านเจ้าของ แต่ว่าให้แบบให้ไปใช้ชีวิตอยู่ลาวแบบให้ไปทำงานที่ประเทศลาวอะก็บ่อยากไปปานใดเพราะว่าอีกอย่างประเทศไทยก็เหมือนเพิ่นบ่เอาเปรียบหั้นนะเหมือนแบบว่าเพิ่นให้โอกาสเราแล้วก็เราได้เรียนรู้อิหยังหลายหลายอย่าง แล้วก็เป็นอิสระพร้อมเราอยากไปไสก็ได้ไปแบบนี้
น้องนุ่นเข้าใจว่าคำว่าไทยแปลว่าอิหยัง
ไทย
แม่น
รู้บ่เข้าใจ
อ้าว ตอนนี้ผมเป็นไทยแล้วครับ เคยได้ยินบ่
ตอนนี้ผมเป็นไทยแล้วครับ เคยเคยแต่ว่าบ่รู้จัก
คำ คำว่าไทยคืออิสระเสรี
เหรอ
คำว่าไทยคือเสรี
ไทยคือเสรี
ไทยก็แปลว่าเสรี
อ๋อ
เห็นไหมตอนนี้ ผมผ่อนบ้านเสร็จแล้ว ผมเป็นไทยแล้วครับ บางคนนะนี่โผล่ขึ้นมาแล้วนี่นี่เห็นไหมนี่คืออะไรที่เราเห็นเห็นเนี่ย
บ่เนาะแบบ
นี่ อันนี้คือบันไดเลื่อนกลางแจ้งเด้ตรงนู้น
เนื่องจากว่าบันไดเลื่อนกลางแจ้ง
นี่ เอ้ามีหลังคาบ่
อ๋อ โอ้ยช่างสังเกตเนาะเจ้ากันเนาะ
แดดออก ฝนตก
มาแบบแบบเหมือนคือสวรรค์เด้เมื่อกี้นี้แบบเฮาลงอยู่ในถ้ำอะนะ
อื ม
แล้วก็รูดขึ้นมา
นี่คือบันไดเลื่อนกลางแจ้งปกติแล้วเขาจะเห็นบันไดเลื่อนอยู่ใสในห่าง
ในห้างแม่นแม่นในห้าง
แต่นี่กลางแจ้งเห็นไหมประเทศไทยขนาดนี้เลยเด้กลางแจ้งป่ะ
ปะ
น้องแตงอ่อนเราไปฝั่งนี้กัน นี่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 ป่ะ
ปะ
แตงอ่อนไปฝั่งนี้กันหนูตะข้ามนี่เลยไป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 ขึ้นรถตุ๊กๆกัน
อ่ะปะ
กลัวไม่ทัน
รถติดพี่พ่อเดินไปดีกว่าไป
ไปฝั่งนี้เลย นี่เลย
เดินได้ไหนนี่เหรอ
ไปฝั่งนี้เลยไปฝั่งนี้เลย
เดินได้เหรอ
เดินได้
อ้าวไม่เคยเดินนะ
เหาะไม่ได้ น้อง น้องนุ่นเข้าใจคำว่า ไทยแล้วเนาะ
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไทยแปลว่าเสรี
อ่าคำว่าไทยเห็นไหมเวลาเรา
ไทยแปลว่าเสรีหาหาก็เข้าใจ
เวลาเราแบบว่า เราปลดหนี้หรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เราหมดภาระแล้ว เป็นไทยแล้วครับ
จริงเหรอ
เออ
ไทยแปลว่าเสรี
ไม่เคยได้ยิน
เอ้าเหรอได้ยินเศร้าแล้วเนี่ย
ฮะ
ได้ยินเศร้าวันนี้ ไทยแปลว่าเสรี
เหรอ
ไทยแปลว่าเสรี
เคยได้ยิน
อ้าว
แต่ก็รู้ว่าแบบคนไทยแปลว่าอิสระ ก็อันนี้หนูได้ได้ยินบ่อย อันนี้หนูได้ยินบ่อยคำนี้ที่แบบว่าเออประเอ่อคนไทยแปลว่าอิสระอย่างเงี้ย อันนี้หนูได้ยินอันเนี้ย
อืม อิสระเสรี
เอออิสระเสรีมันก็อันเดียวกันเนาะ
อืม ก็อันเดียวกัน
เอออันเดียวกันโอเค
อิสระเสรี
ไทยคือเสรี นี่แหละคือสิ่งที่
อ๋อ
อยากให้นำเสนอไปเป้าหมายของเราจะไปวัดอรุณกันพี่น้องครับ ท่านอยู่บ่ล่ะ
โมบ่น่าจะทันหรอกเออ
เฮ้ยวัดอรุณมันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่หายไปไหนหรอก
แต่เราไม่ได้ใส่ชุดไทยไง
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้น้องนุ่นยังไม่เคยใส่ไงจะพาน้องนุ่นมาใส่ชุดไทยครั้งแรกนะ
ไป
ครั้งครั้งแรก.